สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในคลิปที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 15 ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยค่ะ ในหน้าที่ 15 นะคะ ให้นักเรียนศึกษาข้อมูลที่กำหนดให้ แล้วตอบคำถาม รายการสินค้าร้านค้าข้างบ้านนะคะ ให้นักเรียนอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ น้ำอัดลมกระป๋องละ 15 บาท ขนมปังปิ้งแผ่นละ 5 บาท น้ำผลไม้กล่องละ 10 บาท น้ำแข็งใสถ้วยละ 10 บาท น้ำดื่มขวดละ 7 บาท ไอศกรีมแท่งละ 5 บาท ขนมกรุบกรอบถุงละ 5 บาท หมากฝรั่งแท่งละ 5 บาท ของเล่นชิ้นละ 10 บาท ลูกอมถุงละ 5 บาท สลากเพื่อชิงรางวัลเกมละ 5 บาท ขนมกรุบกรอบแถมของเล่นถุงละ 10 บาท เรามาตอบคำถามได้เลยนะคะ ข้อที่ 1 จากรายการสินค้านักเรียนจะเลือกซื้ออะไรเพราะเหตุใด เลือกซื้ออะไรดีคะ น้ำผลไม้ ทำไมนักเรียนถึงเลือกซื้อน้ำผลไม้ เพราะเป็นของที่ชอบ นอกจากความชอบแล้วนักเรียนเลือกซื้อเพราะอะไรอีก น้ำผลไม้นั้น มีประโยชน์ใช่ไหมคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ข้อที่ 2 รายการใดเป็นรายจ่ายที่ไม่เหมาะสม นักเรียนคิดว่ารายการใดบ้างคะ รายการแรกนะคะ น้ำอัดลม ขนมกรุบกรอบ ขนมกรุบกรอบทั้งหลายนะคะ ของเล่น นอกจากของเล่นแล้วยังมีอะไรอีก หมากฝรั่ง หมากฝรั่ง แล้วก็ยังมีลูกอม นอกจากลูกอมแล้วยังมีอะไรอีกคะ รายการต่างๆที่เราได้อ่านไปเมื่อกี้ ขนมกรุบกรอบ กรุบกรอบอย่างเดียวไม่พอนะคะ ยังแถมของเล่นด้วย นอกจากนี้แล้วก็ยังมีอะไรเอ่ย นั่นก็คือ ฉลาก เพื่อชิงรางวัลนั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 หากนักเรียนมีเงิน 30 บาท นักเรียนจะเลือกซื้ออะไรเพื่อให้มีเงินออม ซื้ออะไรดีคะ นักเรียนควรจะเลือกซื้อสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายใช่ไหมคะ นั่นก็คือ น้ำผลไม้ 1 กล่อง นอกจากน้ำผลไม้แล้วก็ยังสามารถซื้อ ขนมปังปิ้ง 1 แผ่น นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนตอบคำถามได้ไหมเอ่ย วันนี้นะคะคุณครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ